สวัสดี เราชื่อฟ้าใส นี่ เห็นฟันของเราไหม ขาวและดูสะอาดมากใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ วันนี้ฟ้าใสจะขอรับหน้าที่สอนทุกคนแปรงฟันเอง ขั้นตอนที่หนึ่ง นำยาสีฟันมาบีบใส่แปรง ขั้นตอนที่สอง แปรงฟันด้านหน้าวนตามลูกศร ขั้นตอนที่สาม แปรงฟันด้านหน้าขึ้นและลงตามลูกศร ขั้นตอนที่สี่ แปรงฟันด้านในขึ้นและลงตามลูกศร ขั้นตอนที่ห้า แปรงฟันกรามขึ้นและลงตามลูกศร ขั้นตอนที่หก แปรงลิ้น เอาล่ะ เสร็จแล้ว เป็นไงกันบ้างทุกคน ฟ้าใสสอนเข้าใจกันไหมคะ เห็นกันไหมคะว่า แค่เราเนี่ยแปรงฟันของเราเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอน ฟันของเราเนี่ยก็สะอาดแล้วก็สุขภาพดีแล้วค่ะ วันนี้ฟ้าใสขอตัวลาไปก่อน ทุกคนอย่าลืมแปรงฟันกันนะคะ